วันที่สองของการรณรงค์สงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า เกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบ ครั้ง บาดเจ็บ ยี่สิบสอง ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานแถลงข่าว ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยพลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า วันที่สองของสงกรานต์ สงกรานต์สุขใจ ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด ของจังหวัดร้อยเอ็ด เกิดอุบัติเหตุขึ้น ยี่สิบ ครั้ง ผู้บาดเจ็บ ยี่สิบสอง คน ไม่มีผู้เสียชีวิต สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ การขับรถเร็วร้อยละ ห้าสิบหกจุดสองห้า ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า อำเภอที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคืออำเภอเมืองร้อยเอ็ดจำนวน แปด ครั้ง บาดเจ็บ แปด ราย รองลงมาคืออำเภอเสลภูมิจำนวน สี่ ครั้ง บาดเจ็บ สี่ ราย และอำเภอหนองพอกจำนวน สอง ครั้ง บาดเจ็บ สอง ราย ทั้งนี้ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนใหญ่เดินทางถึงจุดหมายแล้ว แต่ยังคงมีการใช้รถบนเส้นทางสายรองเส้นทางที่เชื่อมระหว่างจังหวัด ถนนอบต.และหมู่บ้าน รวมถึงอยู่ในช่วงของการสังสรรค์และเฉลิมฉลอง จังหวัดร้อยเอ็ดยังคุมเข้มปัจจัยเสี่ยงอุบัติเหตุทางถนน เส้นทางสายรอง เส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัด ถนนอบต.และหมู่บ้าน โดยมีการตั้งจุดตรวจ ด่านตรวจ และด่านชุมชน ให้สอดคล้องกับสถานการณ์อุบัติเหตุ พร้อมทั้งเพิ่มความเข้มข้นในการเรียกตรวจ ทั้งคนทั้งรถ โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์มีพฤติกรรมเสี่ยงดื่มแล้วขับพร้อมย้ำเตือนประชาชนคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญเมื่อใช้รถใช้ถนน อีกทั้งร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ด้วยการรดลินพรมน้ำและไม่สาดน้ำใส่กัน เพื่อให้ทุกคนเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีความปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน